กำหนดให้นะครับ การนำความร้อน การพาความร้อน แล้วก็การแผ่รังสีนะครับเขาถามว่า ข้อที่หนึ่งนะครับ การถ่ายโอนความร้อนในข้อใดต้องอาศัยตัวกลางนะครับ การถ่ายโอนความร้อนก็จะมีอยู่สามลักษณะนะครับ ก็คือการนำความร้อน การพาความร้อน แล้วก็การแผ่รังสีนะครับ การนำความร้อนกับการพาความร้อนนะครับสองตัวนี้จะเป็นการถ่ายโอนความร้อนที่อาศัยตัวกลางครับ นะครับ ส่วนการแผ่รังสีตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวกลาง เช่นดวงอาทิตย์นะครับนะดวงอาทิตย์ปล่อยพลังงานความร้อนออกมานะครับ ผ่านชั้นบรรยากาศที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผ่านอวกาศที่ไม่มีอะไรเลย แต่ก็สามารถผ่านได้นะครับ อันนี้คือการแผ่รังสีเนาะ ส่วนการนำความร้อนการการพาความร้อนนี่ต้องอาศัยตัวกลางครับ ตอบข้อกอไก่ครับ การนำความร้อนตัวนี้นะครับ การนำความร้อนจะเกิดกับพวกที่เป็นของแข็งนะครับ นะครับ เวลาที่การนำความร้อนเนี่ยนะครับ อนุภาคจะจะสั่นแล้วก็จะถ่ายทอดพลังงานให้โมเลให้อะตอมนะครับข้างเคียงนะครับ เช่นเหล็กนะครับ ถ้าเราเหล็กไปจ่อความร้อนถูกไหมนะครับ ความร้อนก็จะส่งต่อกันไปเรื่อยจนมาถึงมือเราเนาะนะครับ ส่วนการพาความร้อนครับ ตัวกลางนะครับจะไปกับความร้อนอย่างเช่น น้ำนะครับ หรือว่าลมนะครับ พวกของเหลว พวกแก๊สนะครับ เวลาสมมติอันนี้เป็นกองไฟเนาะ กองไฟ เรานั่งอยู่นี่นะครับ ลมพัดมา ลมพัดความร้อนนะครับ จากกองไฟมาหาเราเห็นไหมว่าความร้อนกับโมเลกุลของแก๊สก็เคลื่อนที่มาด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือการพาความร้อนนะครับ แต่ถ้าการนำความร้อนนะครับ มันจะ อะตอมนะครับ หรือโมเลกุลที่นำความร้อนเนี่ยมันจะอยู่เฉยๆมันอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วมันจะส่งต่อพลังงานหากันไปเรื่อยๆนะครับ ตอบข้อกอไก่ครับ การนำความร้อนแล้วก็พาความร้อน นะครับ ข้อที่สองนะครับ นักเรียนได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ แม้ดวงอาทิตย์จะอยู่ไกลนะครับ การเคลื่อนที่ของแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ถ่ายโอนความร้อนด้วยวิธีใดครับ การเคลื่อนที่ของแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ ถ่ายโอนความร้อนมายังโลกนะครับ แม้จะอยู่ไกลแค่ไหนไม่ต้องมีตัวกลางก็เคลื่อนที่ได้นะครับ เป็นการแผ่ความร้อนนะครับเนี่ยได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ แผ่ความร้อนมาจนถึงโลกนะครับ เป็นการนำความร้อนที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะครับ ส่วนการนำการพาเนี่ยต้องอาศัยตัวกลาง นะครับ การแผ่นี่คือไม่ต้อง นะครับ ไม่ต้องอาศัยตัวกลาง ครับ ตอบข้อคอควายครับ ข้อที่สามนะครับ เมื่อนักเรียนนั่งห่างจากเตาไฟ ห้าร้อย เมตรนะครับ พบว่าได้รับความร้อนจากเตานะครับ ความร้อนถ่ายทอดนะครับ ไอถ่ายโอนด้วยวิธีการใดนะครับ ในสมมติเตาไฟ นะครับ เราอยู่ห่างจากประมาณจากเตาไฟประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ เตาไฟมันก็แผ่ความร้อนออกมานะครับ ฉะนั้นมีกระบวนการแผ่รังสีความร้อนนะครับ และนะครับสมมุติว่าอากาศนะครับ อากาศพัดความร้อนนะครับ เข้ามาสู่ตัวเราในอากาศพัดความร้อนตัวนี้คือกระบวนการพาความร้อนนะครับ ฉะนั้นนะครับเลยตอบข้อ สอง และ สาม ครับ ตอบข้อคอควายนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ของแข็งชนิดหนึ่งมวล สี่ร้อย กรัมนะครับ เมื่อให้ความร้อนนะครับ พบว่าของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวจนหมดนะครับ ปริมาณความร้อนที่ของแข็งนี้ได้รับกี่กิโลแคลอรี่นะครับ ถามกิโลแคลอรี่นะครับ กำหนดให้ความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของสาร A เท่ากับ สี่สิบห้า แคลอรี่ต่อกรัมนะครับ เราจะพบว่านะครับ ค่าความร้อนแฝงนะครับ หน่วยเป็นแคลอรี่นะครับ แต่เขาถามหากิโลแคลอรี่นะครับ ฉะนั้นคำตอบที่ได้มาเราต้องเปลี่ยนนะครับจากแคลอรี่ให้เป็นกิโลแคลอรี่นะครับ อของแข็งมวลนะครับ สูตรที่ใช้ในการคำนวณในกรณีที่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลว มันคือการเปลี่ยนสถานะถูกไหม นะครับ เปลี่ยนสถานะนะครับ แต่ไม่เปลี่ยนอุณหภูมินะครับ มันมีสูตรที่ใช้ในการคำนวณความร้อน สอง สูตรนะครับ Q เท่ากับ เอ็ม แอล กับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ เอ็ม ซี delta T สามเหลี่ยมแปลว่าอ่านว่า delta นะครับ แปลว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T แต่ข้อนี้นะครับเขาเปลี่ยนสถานะนะครับ สารถ้ามันเปลี่ยนสถานะมันจะไม่เปลี่ยนอุณหภูมิ ถ้ามันเปลี่ยนอุณหภูมิมันจะไม่เปลี่ยนสถานะนะครับ มันจะสลับกันเปลี่ยนเนาะ ฉะนั้นนะครับข้อนี้มีแต่นะครับการเปลี่ยนสถานะ ฉะนั้นไม่ใช้สูตร delta T ไม่มีอุณหภูมิที่เปลี่ยนเนาะ ก็เลยใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล นะครับ Q เท่ากับ M คูณ L โดยเขาให้มาว่า M เป็น สี่ร้อย กรัมนะครับ แล้วก็ L เขาให้มานะครับ ค่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวเท่ากับ สี่สิบห้า แคลอรี่ต่อกรัมนะครับ อ่ะ แทนค่าเลยนะครับ Q ก็เลยเท่ากับ M ก็คือ สี่ร้อย กรัม คูณกับ L สี่สิบห้า นะครับ คูณกัน ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ่า สี่ ห้า ยี่สิบ ไป ศูนย์ ทด สอง สี่ สี่ เป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน แคลอรี่นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน แคลอรี่นะครับ ถ้านักเรียนจะทำเปลี่ยนจากแคลอรี่นะครับ ให้เป็นกิโลแคลอรี่นะครับ ก็คือเอาไปหาร หนึ่งพัน ครับ เอาไปหาร หนึ่งพัน นะครับ ก็จะหน่วยเป็นกิโลแคลอรี่นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หาร หนึ่งพัน นะครับตัดกันก็เท่ากับนะครับเท่ากับ สิบแปด นะครับแคลอรี่นะครับ สิบแปด กิโลแคลอรี่ นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับ เราต้องเปลี่ยนหน่วยด้วยนะครับ เขาถามกิโลนะครับ แต่เขาให้แคลอรี่มานะครับ ข้อที่ห้านะครับ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำจากอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็น เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ใช้พลังงานทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน แคลอรี่นะครับ น้ำนี้มีความมีมวลกี่กรัมนะครับ ความร้อนจำเพาะของน้ำก็คือ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัม คูณองศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเรายังจำกันได้เนาะ การคำนวณความร้อนนะครับ ใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล กับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช้ในกรณีเปลี่ยนสถานะ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ สามเหลี่ยมตัวนี้อ่านว่า delta แปลว่าผลต่างของอุณหภูมินะครับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ใช้ในการเปลี่ยนนะครับ อุณหภูมินะครับ ใช้ในการเปลี่ยนอุณหภูมิ นะครับ ฉะนั้นเวลาเราแทนค่าไหมเอ่ย เราก็ต้องหา Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ เอ็ม แอล ไม่ได้ใช้นะครับ เขาให้มาเห็นไหมครับ เขาบอกว่า ใช้พลังงานทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน แคลอรี่ ฉะนั้นเขากำหนดให้มา Q เป็น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แคลอรี่นะครับ ถามหามวลถูกไหม มวลจะเป็นกี่กรัม มวลเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ต่อมา delta T นะครับ delta คือผลต่างถูกไหมครับ ก็คือเอาอุณหภูมิสุดท้ายนะครับ ลบอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับ หรือว่าเอาอุณหภูมิมากลบน้อยก็เป็นผลต่างได้ ผลต่างต้องเป็นบวกนะครับ ฉะนั้นเอาอุณหภูมิมากนะครับ ลบอุณหภูมิน้อยนะครับ เจ็ดสิบห้า ลบยี่สิบห้า เหลือ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วเราก็แทนค่านะครับจากสูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ M ก็คือมวลนะครับ มวล มวลเขาหาถูกไหมครับ พลังงานนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แคลอรี่นะครับ เท่ากับ M นะครับ C C ก็คือ หนึ่ง delta T คือ ห้าสิบ นะครับ ที่เหลือเป็นคณิตศาสตร์แล้วนะครับ เป็นการย้ายข้างสมการ เนาะนะครับ ห้าสิบ มันคูณอยู่ถูกไหม หนึ่งคูณห้าสิบ ได้ ห้าสิบ ย้ายไปเป็นหารถูกไหม มวลก็เลยเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หาร ห้าสิบ ศูนย์ตัด ศูนย์ตัด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า นะครับ เท่ากับ สามร้อย กรัมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามร้อย นะครับ กรัม มวลเป็น สามร้อย กรัมนั่นเองครับ นะครับ ใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ ข้อที่ หก นะครับ โลหะหนึ่งนะครับโลหะชนิดหนึ่งมีมวล ห้าร้อย กรัม มีอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ เมื่อนำมาแช่ในน้ำเย็น ศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับ หนึ่งพัน กรัม อุณหภูมิสุดท้ายของน้ำหลังแช่โลหะดังกล่าวจะเป็นเท่าไหร่นะครับกำหนดความร้อนจำเพาะให้ ศูนย์จุดสอง แคลอรี่ต่อกรัมคูณเซลเซียส แล้วก็ความร้อนจำเพาะของน้ำนะครับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมคูณองศาเซลเซียสนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของสมดุลความร้อนถูกไหมครับ สมดุลความร้อนเขาบอกว่า Q นะครับคือปริมาณความร้อนนะครับ Q ที่นะครับได้รับนะครับ Q ที่สูญเสียพลังงานความร้อนที่สูญเสียไป จะเท่ากับพลังงานความร้อนที่ได้รับมานะครับสูญเสียไปเท่าไหร่ก็ได้รับมาเท่านั้นนะครับ เราจะเห็นว่าอุณหภูมิ ห้าร้อย นะครับอุณหภูมิ หนึ่งร้อย นะครับ โลหะมวล ห้าร้อย อุณหภูมิ หนึ่งร้อย ไปแช่ในน้ำเย็น ศูนย์ องศาถูกไหมครับ ความร้อนมันก็ต้องถ่ายโอนให้น้ำเย็นถูกไหมนะครับ ฉะนั้นนะครับคนที่สูญเสียพลังงานก็คือโลหะนะครับคนวัตถุนะครับที่สูญเสียพลังงานก็คือโลหะสูญเสียนะครับสูญเสียความร้อน ส่วนนะครับสิ่งที่ได้รับความร้อนก็คือน้ำฉะนั้น Q ที่ได้รับก็คือน้ำนะครับน้ำได้รับความร้อนจากองศาเซลจาก หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสถูกไหมครับนะครับอ่ะ Q ที่สูญเสียนะครับก็มีสูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ถูกไหมนะครับสูตรของการหาความร้อนนะครับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะครับ M เขาก็ให้มามวลเป็น ห้าร้อย กรัมนะครับเนาะ Q เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ของโลหะนะครับจะเท่ากับ เอ็ม ซี delta T ของน้ำนะครับ M ก็คือมวลนะครับมวล ห้าร้อย นะครับ C ของโลหะเห็นไหมครับเขาให้มา ศูนย์จุดสอง delta T นะครับอ่าอุณหภูมิของเดลต้านะครับอ่าตอนแรกมัน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสถูกไหมพอไปแช่ในน้ำเย็นอุณหภูมิมันต้องลดลงถูกไหมมันก็เลยเป็น หนึ่งร้อย ลบอุณหภูมิที่เราไม่รู้ก็คือ T ครูให้เป็น T นะครับ T ก็คืออุณหภูมิสุดท้ายนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่เราก็ให้เป็น T ซะนะครับเท่ากับนะครับ M มวลนะครับมวลของน้ำนะครับมวลของน้ำเห็นไหมครับบอกว่า หนึ่งพัน กรัมเห็นไหมน้ำศูนย์องศาเซลเซียส หนึ่งพัน กรัมนะครับ หนึ่งพัน นะครับ C นะครับ C ก็คือหนึ่งนะครับ delta T delta คือผลต่างถูกไหมครับผลต่างของอุณหภูมินะครับเดิมนะครับเป็นศูนย์พอเอาโลหะที่ร้อนมาอุณหภูมิมันต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมมันก็ต้องเป็น T ลบศูนย์นะครับอุณหภูมินะครับสุดท้ายนะครับมันสูงขึ้นถูกไหมมันเลยกลายเป็น T เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับลบกับอุณหภูมิตอนแรกก็คือศูนย์องศานะครับ อ่ะที่เหลือก็เป็นการแทนค่าแก้สมการทางคณิตศาสตร์นะครับ ครับอ่ะห้าร้อยคูณ ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งร้อย ที นะครับ เอฟตรงนี้นะครับห้าร้อยคูณ ศูนย์จุดสอง นะครับ เวลาคูณทศนิยมนะครับเราคูณปกติก่อนแล้วก็ค่อยใส่ทศนิยมตอนสุดท้ายถูกไหมครับห้าร้อยนะครับคูณ ศูนย์จุดสอง นะครับก็กลายเป็น หนึ่งร้อยถูกไหมครับ ห้า สองเป็นสิบ ศูนย์ สองตัวถูกไหมห้า สองเป็นสิบนะครับศูนย์ สองตัวทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยคูณคูณหนึ่งร้อยลบ t นะครับ เท่ากับนะครับ หนึ่งพัน นะครับอันนี้คูณแจกแจงเข้าไป หนึ่งพัน t เห็นไหม หนึ่งพัน ลบนะครับลบศูนย์ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน t นะครับ อ่าต่อมานะครับแจกแจงถูกไหมครับแจกแจงเข้าไป นะครับกลายเป็นหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย เป็น หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น ลบ หนึ่งร้อย t เท่ากับ หนึ่งพัน t นะครับ ย้ายไปอันนี้มันลบอยู่ย้ายมาบวกถูกไหมครับ หนึ่งหมื่น นะครับเท่ากับ หนึ่งพัน t บวก หนึ่งร้อย t นะครับ หนึ่งพัน t บวก หนึ่งร้อย t นะครับก็กลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย t นะครับ เนาะ นะครับต่อมานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย t นะครับเอาไปหารถูกไหมครับเอาไปหารนะครับฉะนั้น t เดียว นะครับ t เดียวก็เท่ากับ นะครับ อ่า หนึ่งหมื่น หาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ นะครับ t เดียวก็คือ หนึ่งหมื่น หาร หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ นักเรียนก็ไปตั้งหารมานะครับ หนึ่งหมื่น หาร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือ เก้าจุดศูนย์เก้า นะครับแสดงว่าอุณหภูมิสุดท้ายนะครับ T ผสมตอนสุดท้ายนะครับที่ผสมตอนสุดท้ายก็คือ เก้าจุดศูนย์เก้า นะครับเขาถามหาว่าอุณหภูมิสุดท้ายหลังแช่จะเป็นเท่าไหร่นะครับก็เป็นอุณหภูมิ เก้า นะครับประมาณโดยประมาณเนาะก็คือ เก้า นั่นเอง นะครับข้อนี้เลยตอบข้อขอไข่ ข้อที่เจ็ดนะครับวัตถุใดที่นำความร้อนได้ดีนะครับ วัตถุที่นำความร้อนได้ดีก็จะเป็นพวกกลุ่มโลหะถูกไหมครับทองเหลืองนำความร้อนได้ดีแก้วพลาสติกไม่นำความร้อนไม้ไม่นำความร้อนอลูมิเนียมนะครับนำความร้อนเหล็กนำความร้อนนะครับกระจกไม่นำความร้อนฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่ง สี่และห้าครับ นะครับนำความร้อนได้ดีนะครับหนึ่ง สี่ และก็ห้า นะครับ ข้อที่แปดนะครับเมื่อต้องการจะจับด้ามจะทำด้ามจับทัพพีนะครับจะใช้วัสดุใดนะครับด้ามจับทัพพีเนี่ยมันต้องไปแบบใช้ในหม้อนะครับในหม้อในกระทะที่มันมีความร้อนถูกไหมครับฉะนั้นนะครับเราต้องเลือกวัสดุนะครับที่ไม่นำความร้อนไม่งั้นถ้าสมมุติว่ามันนำความร้อนโอ้โฮเราไปคนแกงเราก็ร้อนลวกมือเราถูกไหมครับฉะนั้นข้อนี้นะครับถ้าต้องการทำอ่าด้ามจับนะครับก็ต้องเป็นพวกไม่นำความร้อนคือพลาสติกครับส่วนเหล็กนำความร้อนอลูมิเนียมนำความร้อนนะครับตอบข้อขอไข่ครับ ข้อที่เก้านะครับเมื่อน้ำแข็งได้รับความร้อนจนกลายเป็นไอน้ำนะครับแบบจำลองการเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำในข้อใดถูกต้องนะครับ การที่ของแข็งนะครับมันได้รับความร้อนนะครับของแข็งจะถูกเปลี่ยนนะครับเนี่ยอนุภาคของของแข็งจะเรียงชิดติดกันถูกไหมครับ อันนี้คือของแข็ง แต่พอมันได้รับความร้อนนะครับ อนุภาคก็จะเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับโมเลกุลมันจะสั่นครับโมเลกุลไม่รับความร้อนมันจะสั่นแล้วมันก็จะอยู่ห่างกันมากขึ้น นะครับของเหลวเนี่ยก็จะมีอยู่ห่างกันมากขึ้นและถ้ายังได้รับความร้อนต่อครับของเหลวนะครับจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแก๊ส นะครับซึ่งแก๊สเนี่ยนะครับโมเลกุลอยู่ห่างกันมาก นะครับห่างกันมากๆเลยนะครับฉะนั้นนะครับเดี๋ยวจะลองการเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำนะครับโมเลกุลของน้ำไม่เกิดการเคลื่อนที่ไม่ใช่นะครับนะเมื่อได้ได้รับความร้อนนะครับน้ำแข็งจนกลายเป็นไอน้ำโมเลกุลของน้ำเกิดการเคลื่อนที่ได้ครับเพราะว่ามันมีพลังงานนะครับโมเลกุลของน้ำเคลื่อนที่ออกจากกันช้าลงไม่ครับ มันต้องเคลื่อนที่ออกจากกันเร็วขึ้นเพราะมันมีพลังงานอยู่เยอะนะครับ ข้อคอควายโมเลกุลของน้ำเคลื่อนที่เร็วขึ้นและเป็นอิสระต่อกันอันนี้ถูกต้องครับ และก็งองูครับโมเลกุลของน้ำนะครับเคลื่อนที่เข้าหากันด้วยความเร็วมากขึ้นนะครับ เคลื่อนที่เข้าหากันนี้ไม่เข้าครับออกยิ่งออกห่างเลยนะครับ นะครับความเร็วมากขึ้นจริงแต่ว่ามันเคลื่อนที่ออกจากกันนะครับ ตอบข้อคอควายครับ ข้อที่สิบนะครับข้อใดเรียงลำดับการขยายตัวของสารเมื่อได้รับความร้อนจากน้อยไปมากนะครับ สารนะครับเมื่อได้รับความร้อนนะครับจากน้อยไปมากนะครับได้รับความร้อนเนี่ยนะครับอย่างเรารู้จักแบบจำลองนะครับของแข็งนะครับอนุภาคก็จะเรียงชิดติดกัน นะครับกลายเป็นของเหลว นะครับแล้วก็กลายเป็นแก๊ส ครับ นะครับเรียงลำดับการขยายตัวของสารนะครับจากน้อยไปมากนะครับขยายตัวได้น้อยๆก็คือของแข็งถูกไหมครับขยายตัวได้เดียวนะครับของเหลวก็จะขยายตัวได้มากขึ้นและก็นะครับแก๊สขยายตัวได้ห่างกันเยอะมากนะครับตอบข้ององูครับ